IDOL PLAYROOM ของเราไม่ได้พักเลยศิลปินหนุ่มแบบเยอะมากนะฮะ และตอนนี้นะฮะช่วงบ่ายสองเราก็มาอยู่กับอีกหนึ่งศิลปินหนุ่มที่ทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขา แต่เขามีแบบว่าช่วงเวลาที่หายไป
ครับ
ทำอะไรเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับตอนนี้เรานั่งอยู่กับน้อง Gun Kunchanuj คร
สวัสดีคัรับ
บ เดี๋ยวให้น้องกันทักทายชาว
สวัสดีครับ
Mellow POP หน่อยครับ
สวัสดีนะครับ ชาว Mellow POP ครับ ผม Gun Kunchanuj ครับ
หนุ่ยเท่มากหล่อมากทุกคนตัวจริงหล่อมาก <laughs> นี่คือการรีวิวสดๆเลยนะฮะแล้วภาพจำของกันคือก็ต้องมากับกีตาร์ด้วยถูกต้องไหม
ใช่ครับผม
ตั้งแต่ภาพแรกเลยตั้งแต่แบบว่าโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอะเดบิวต์เลย
<laughs> ตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับ
ตอนนั้นเด็กนี่คืออายุเท่าไหร่ฮะ
อันนี้พูดถึงมันมีหลายยุคนะครับ ต้องถามว่ายุคไหน
โอ้โห
ยุค
ยุคแรกเริ่มเลย
ถ้ายุคแรกเริ่มก็มากับกีตาร์ครับ
อืม
มากับแต่ก่อนทำดูโอเนาะไม่รู้เคยจำได้ไหมมีการอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นดูโอผมก็ทั้งเล่นกีตาร์เล่นเปียโนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม จำได้ อืมแต่ตอนเดบิวต์ตอนนั้นคืออายุ18ป่ะฮะ
18นี่คือตอนนั้นประกวดรายการของช่องเก้านี่แหละครับรายการเดอะฮันถ้าใช่ได้เกิดเมื่อประมาณ
จำได้ไหมทุกคน
นะโอ้โห
<laughs> อย่าบอกว่าพี่จำได้
เดี๋ยวนะ12 ปีแล้วเหรอถ้าพูดถึงอายุ18ใช่ไหม 12 ปีแล้วนานมากเลย
โอ้โห นานมากนะฮะนานมากแต่ว่าจริงๆอ่ะเราอ่ะโชว์ความสามารถการร้องเพลงเล่นกีตาร์มาตั้งแต่ตอนแรกแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ได้มาเป็นศิลปินอยู่พักหนึ่งแต่เป็นดูโอ
ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ฮะ
แต่วันนี้ศิลปินเดี่ยว
ครับ
กับค่ายใหม่ที่มีชื่อว่า
Wish Entertainment ครับ
โอ้โห ไม่ใช่แค่เป็นศิลปินเดี่ยวครั้งแรกเนาะแต่คืออันนี้คือเป็นค่ายใหม่เลยค่ายแบบ
ใช่ครับเป็น
และเป็นศิลปินเบอร์แรกด้วย
เบอร์แรกของค่ายครับ
โอ้โห
<laughs> กดดันเลย
ก็ได้เลย <laughs> เดี๋ยวเราจะเก็บข้อมูลอันนี้ไปเมากันแต่ว่าขอย้อนความย้อนอดีตก่อนนะฮะคือ มันจะมีช่วงที่เรามีเล่นซีรีส์มีซิงเกิลถูกต้องไหมฮะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศความรู้สึกให้ฟังหน่อย
<laughs> ครับ ใช่ครับ เหมือนตอนสมัยก่อนใช่ไหม
เด็กๆเลยใช่ไหมฮะ
ก็รู้สึกว่า มันก็มีอะไรให้เรียนรู้ตลอดนะครับเวลาพอเราได้รับบทใหม่ๆมันคือตอนนั้นมันเป็นช่วงเรียนรู้เพราะยังเด็กเนาะมันมีทั้งขัดประสบการณ์มันก็จะได้เจออะไรมากมายที่บางทีเราก็ไม่ยังไม่เข้าใจวงการไม่ค่อยรู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม อื ม อืม
แต่มันก็สนุกดีครับมันเป็นประสบการณ์แล้วก็ความทรงจำที่ดีเนาะ
อืม
อืม
จุดเริ่มต้นคือเราไปประกวดถูกต้องไหมฮะประกวดของช่องเก้าเลยตอนนั้น
ใช่ฮะ
คิดอย่างไร <laughs> ถึงไปประกวดคือจริงๆมี passion ในการอยากเป็นศิลปินในวงการอยู่แล้วใช่ไหม
คือมันเริ่มจากว่าตอนนี้ถ้าเล่ามันเท้าความยาวเหมือนกันเนาะ
ยาวเลย <laughs> อาจจะสรุปเบาๆ
คือ แต่สรุปเบาๆก็คือ คือมันมีรุ่นน้องในโรงเรียนผมที่เขาพูดมาตลอดว่าเขาอยากเป็นศิลปินอยากเป็นดาราซึ่งแต่ก่อนเราตอนเด็กๆอะเราก็จะมองว่าเอ้ยทำไมคิดอย่างนั้นมันเป็นไปได้หรออะไรเงี้ยแล้วเขาทำได้เขาได้เข้ามาอยู่อะไรเงี้ยครับอย่างคือก็คือน้องพราวมงโอลิฟ
อืม อืม อ๋อ
แล้วพอเราเห็นเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย หรือเราควรจะลองบ้างเพราะจริงเราก็ร้องเพลงทำวงดนตรีอยู่อะไรเงี้ยแต่เราไม่เคยคิดว่าอยากเป็นดาราอยากทำอะไรเงี้ยครับก็เลยโอเคลองดูลองประกวดดูลองทำอะไรดูอะไรเงี้ย
อืมมันเหมือนเป็นการทดลองก่อน
ใช่ฮะ
แต่ปรากฏว่าคืออ่ะได้เข้ามาเลย
ก็ได้เข้ามาก็ขอบคุณครับ
<laughs> เออแต่คือเข้ามาตอนตั้งแต่ตอนเด็กเลยเนาะเออตั้งแต่ตอนเด็กเลย
ใช่ใช่ฮะ
การทำงานในตอนนั้นกับตอนเนี้ย แตกต่างกันยังไงบ้างในความรู้สึกเรา
ก็ถ้าความแตกต่างผมก็รู้สึกว่า คือ ผมรู้สึกว่าพอโตขึ้นน่ะเราผ่านโลกมาแล้ว
อืม
มันเริ่มเข้าใจ อะไรหลายๆอย่างเข้าใจธุรกิจเข้าใจอะไรมากขึ้นไม่ใช่เด็กไร้เดียงสาขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นผมก็เปิดใจขึ้นใจกว้างขึ้นกับหลายๆอย่างแล้วรับฟังความคิดเห็นคนอื่นมากขึ้นในการทำงานครับ
อ่า อืมแล้วตอนนั้นนะผลงานเราก็ค่อนข้างแบบซีรีส์เพลงที่มันดูแบบสดใสถูกต้องไหมฮะเออสว่างสว่างหน่อยมีดีดกีตาร์อย่างนี้เออแต่พอมาเป็นซิงเกิลเดี่ยวของตัวเองปุ๊บ
ใช่ฮะ ครับ
มันมีที่มาที่ไปอย่างไรถึงแบบโหเปิดตัวมาด้วยความแบบ dark แล้วก็ชื่อเพลง dark เลยอืม
ครับก็ คือ จริงๆเสนอไปหลายเพลงตอนที่จะมาทำค่ายนี้นะครับแต่ว่าพอดีพี่ๆเขาจิ้มเพลงนี้
อืม อืม
แล้วเราก็เออก็ได้ก็เราก็ชอบเพลงนี้อยู่แล้วเลยครับแต่พูดถึงเพลงนี้มันแต่งในช่วงเวลาที่โควิดด้วยมั้ง
โอ้
มันอาจจะ dark หรือเปล่าเออไม่แน่แบบมวลของโลกของสังคมตอนนั้นมัน
ความรู้สึกตอนนั้นอืม
dark ไงอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็มีเรื่องราวของเพื่อนใกล้ๆตัวที่มันเป็นช่วงวัยเปลี่ยนผ่านนะครับหมายถึงว่า
เออ อืม
จากวัยรุ่นอย่างเราเนี้ยพอโตขึ้นมามันเริ่มเจอความจริงในชีวิตความรักอย่างเดียวเริ่มไม่พอแล้วมันมีเป้าหมายมีความฝันไม่เหมือนกัน
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยครับมันก็เลยเกิดเป็นเพลงนี้ก็เลย dark หน่อยอะไรเงี้ย
มันมาขอโทษทีที่ถามนะครับมันเป็นแบบว่าประสบการณ์จริงหรือส่วนตัวอะไรไหม
คือส่วนตัวมีไหมมีครับแต่ว่ามันไม่ได้โดยตรงถ้าพูดถึงตอนกำเนิดเพลงนี้นะแต่ว่าพอเรายืมเรื่องของเพื่อนมาเนี่ยเราไม่ได้ยืมมาแล้วเขียนเลยยืมมาแล้วมองในผ่านมุมมองของเราสิ่งที่เรารู้สึกกับ
อืม อืม อืม
ความรักกับปัจจุบันนี้อะไรเงี้ยครับในตอนนั้นนะ
อื ม ก็คือเหมือนแบบเอาเพลงที่มาถ่ายทอดให้เข้ากับทุกทุกคนได้เออ relate กับทุกคนได้นะฮะอ่ะทีนี้การทำงานบ้างเรามีแบบหูเบื้องหลังแบบว่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมีทำงานร่วมกับใครบ้างฮะ
ใช่ใช่ ก็จะมี Executive Producer นะครับพี่วายุครับผมแล้วก็ถ้า Producer ก็จะเป็นพี่คณินครับพี่บังคณินจากวง
อื ม
The Dolls
อืม ก็แบบว่าอยู่ในแวดวงนี่แหละเออ
ใช่ครับ
แล้วก็ทีเนี้ยอยากเล่าหน่อยว่าไปมายังไงถึงได้มาเข้ามาอยู่ในค่ายนี้แล้วเป็นเบอร์แรกของค่าย Wish เลยอะอยากให้แนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำค่ายด้วยฮะให้ทุกคนได้รู้จัก
ก็ผม Gun Kunchanuj นะครับผมก็เป็นศิลปินเบอร์แรกของค่าย Wish Entertainment นะครับซึ่งมาได้ยังไงก็คือ ผมไปเล่น เป็นพระเอก MV ให้วง The Doll ครับก็คือวงของพี่บังโปรดิวเซอร์แหละพี่เบงพี่คณินอะไรเงี้ย
อืม
เสร็จแล้วเหมือนก็หลังจากนั้นก็ผ่านเวลาไปนานอะไรเงี้ยไม่ได้คุยเลยจนกระทั่งเหมือนก็มีโอกาสเข้ามาก็เหมือน พี่คณินเนี่ยก็คงรู้ว่าจะมีค่ายเปิดใหม่แล้วเขาก็สนิทกับ
อืม
พี่ ผู้หัวหน้าแล้วกันครับ
อืม
เขาก็เลยว่ากำลังจะทำค่ายสนใจจะยังเป็นศิลปินอยู่ไหมเห็นแล้วว่าเราเคยชอบร้องเพลงแต่งเพลงอะไรเงี้ย
อื ม
ก็เลยชวนกันมาแล้วแบบ ก็ตอนแรกผมก็ลังเลนะเพราะเราห่างไปนานอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืมอันนี้คันห่างจากวงการไปกี่ปี
จริงๆก็สามสี่สามเกือบสี่นะครับ 3 ปี3
อื
ปีแล้วกันแต่มันมีค่าเกี่ยวโควิดมันก็เลยนานกว่าเดิมอีก
ม เออความรู้สึกมันเลยแบบเหมือนว่าอุ้ยคันหายไปนานเลยใช่ไหมอืม
ใช่ เออก็พอนั่นแหละครับคือมันก็ลังเลเนาะเพราะเราหายไปนาน
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าสังคมทุกวันนี้ไปถึงไหนแล้ว TikTok เอยนู่นนี่อะไรเงี้ยก็ แต่ด้วยความที่ผมมีความคิดว่าอายุมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อืม
เรารู้สึกว่ามีอะไรให้ลองก็ลองเลยอย่าไปคิดเยอะอะไรเงี้ย
อืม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  อืมอืมอืมโอ้โหแล้วก็สุดท้ายก็คือได้กลับมาให้แฟนๆได้หายคิดถึงเนาะเออกับซิงเกิลนี้เลย
อืม ครับ
Dark แต่เหมือนเมื่อกี้พูดว่า มีหลายเพลง ใช่ไหม
อ่า
ทำมาหลายเพลงแล้วใช่ไหมทำหลายเพลงเก็บไว้แล้ว
ใช่ครับคือจริงๆผมก็แต่งเพลงไปเรื่อย <laughs> แต่งไปตลอดอะไรเงี้ยครับถ้ามีไอเดียหรือมีรู้สึกกับเรื่องอะไรอยู่อะไรเงี้ย
อื ม อืมก็คือความสามารถเราก็คือแต่งเพลงได้ด้วย
ใช่ครับ
เล่นกีตาร์คือทำได้หลายสิ่งมาก
ก็ว่างก็ทำอะไรไปเรื่อย <laughs> ครับ
<laughs> ทีนี้ครับกลับเข้ามาสู่ Dark บ้างนะฮะ
ครับ
ทำไมถึงเป็นชื่อ Dark เลยคือมันแบบ ตรงตัวเลย
อ่าคือมันมาจากเนื้อเพลงครับว่า
เออ
Please leave me in the dark อะไรเงี้ยครับซึ่งตอนที่ผมแต่งอ่ะผมจินตนาการถึง
อืมอืม
ตอนที่เลิกกันแล้วก็ ให้เธอไปมีความฝันไปตามทางของเธอแต่ปล่อยให้ฉันน่ะนั่งอยู่ในห้องมืดๆนี้เหมือนเวลาเราเลิกกับแฟนเนี่ยแล้วเราอยู่ในห้องปิดไฟปิดอะไรแล้วก็เปิดเพลงนี้อะไรเงี้ย
อืม จริง มูดฟังเพลงนี้ครั้งแรก <laughs> แล้วดันฟังตอนที่ตัวเองก่อนนอนอะ นอนปิดไฟอะโอ้โห
โอ้ มืดสนิท
ดำดำดิ่งเลยฮะแล้วการแบบบรรยากาศการอัดเพลงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแบบยากง่ายแค่ไหน
ก็เรื่องการอัดร้องก็ยากครับสำหรับเพลงนี้ครับคือ
อืม
ก็ด้วยโจทย์ที่ผมได้รับมาคือเหมือนว่า
อืม
คือผมก็ถามแหละเพราะด้วยความที่เราโตขึ้นเนาะ
อืม
เรายอมฟังขึ้น
อื
<laughs> ก็ถามว่าพี่คิดว่าแบบเอออยากจะปรับเรื่องการร้องยังไงบ้างไหมอะไรเงี้ยแบบเดี๋ยวมีคอมเมนต์คิดว่าจะทำยังไงดีอะไรเงี้ย
ม อืม
เขาบอกว่าเออการเป็นคนร้องเพลงดี
ดีจริงอืม
แต่ว่า มันเนี้ยบไป
อื
อยากให้มันเป็น feeling มากขึ้นบางทีเราอาจจะแบบตั้งใจกับโน้ตมากเกินไปให้มันถูกโน้ตให้มันนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่บางทีศิลปะเนาะมันต้องการ feeling ต้องการมันไม่ใช่ความถูกต้องมันคือความรู้สึก
ม อืม
อะไรเงี้ยครับก็เลยพอเป็นโจทย์เนี้ยมันก็ยากขึ้นก็เลยการอัดเนี่ย
อืม
ผมก็เลยไปคิดมาว่าอะไรคือเอกลักษณ์อะไรคือ feeling อะไรคืออะไรเงี้ยแล้วก็พอมาลองก็ใช้เวลาอยู่กับมันสักพักหนึ่งครับก็อัดรอบแรกก็ยังเป็นแบบกึ่งๆ
อืม อืมอืม
รอบสองก็เลยเออเดี๋ยวพี่ผมขอลองแบบนี้ดูแล้วกันแบบเออที่ผมคิดมาที่ผมเออลองทำดูอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็สุดท้ายก็เลยได้เป็นเวอร์ชันนี้
โอ้คือถึงแม้ว่าจะอยู่ในวงการตั้งแต่อายุ18แต่พอมาทำงานอันนี้คือเหมือน restart <laughs> เหมือนแบบมันยากกว่าเดิมเลยคือเป็นแบบสไตล์ใหม่ของเราเลยถูกไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับต้องเหมือนเกิดใหม่
อืม เกิดใหม่เลยก็คือแบบ
ใช่
เกิดใหม่แบบจริงๆเลยนะฮะแล้วความท้าทายของการทำเพลงนี้และมันทำการบ้านหนักขึ้นถูกต้องไหมแล้วการทำงานก็คือเข้มข้นขึ้นอืมมีอะไรอีกที่มันแตกต่างจากที่ผ่านมาอืม
ครับ ก็ ที่แตกต่างก็คือผมรู้สึกว่าผมมีส่วนร่วมในการคิด
อืม
ออกความคิดเห็นมากขึ้นครับ
อืม
ใช่
เป็นตัวคือเหมือนเป็นตัวตนลายเซ็นเราแบบชัดเลยใช่ไหมฮะอืม
ใช่ครับ คือนั่นแหละครับคือมัน คือเขาเรียกพอหายไปนานเนาะ <laughs> บางทีเราก็ลืมไปอะไรไปหลายอย่างอะไรเงี้ยแต่ยังกลับมาครั้งเนี้ยคือมัน
อืม
ยากตรงที่ว่าเอ้ยเรากลับมาทำเพลงเนี้ยคือตอนเราแต่งเราไม่คิดอะไรมากใช่ไหมเราแค่แต่งเอ้ยกลับมาทำเพลงนี้แล้วเราอยากร้องให้ใครฟัง
อืม อื
อยาก
ม
เล่นดนตรีอยากร้องเพลงนี้ให้ใครฟังแล้วเรา ชอบอะไรแต่งตัวแบบไหนอะไรเงี้ย
อืม อื
มันมีเรื่องที่
ม
มันก็พอเราห่างไปนานเราก็แค่ใช้ชีวิตเนาะ
ถ้าใครได้ฟังเนาะมันจะมีวิธีการคิดเนาะคือเหมือนว่าถ้าใครอยากมาเป็นศิลปินอ่ะเออมันไม่ได้แบบว่าง่ายๆแล้วอยู่ดีก็ได้มาเป็นเลยมันต้องผ่านกระบวนการคิดแบบว่าเออร้องให้ใครฟัง
ใช่ครับ
เออคุณจะต้องเป็นยังไง character คุณแต่งตัวยังไงอันเนี้ยฟังแล้วเป็นความรู้นะทุกคน
คือบางทีเราก็เป็นเราอยู่แล้วแหละเนาะ
อืม
แต่อันเนี้ยมันคือเมื่อเราจะเป็นศิลปินแล้วอะ อะไรคือสิ่งที่เราอยากจะ express ออกมามันซึ่งมันไม่ใช่แค่เพลงแหละ
อื มอืมอืม
มันคือทั้งหมดของเรา
อื
อันเนี้ยมัน
ม
ก็ยากขึ้นตรงนี้เพราะเด็กๆเราไม่รู้เรื่องเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม พอโตมาแล้วคือโอ้โอกาสนี้ก็คือใช้ให้เต็มที่เลย
ใช่
<laughs> โอ้โหอันแล้วแต่ว่าเพลง Dark เนี่ยคือเราแต่งเองแบบ100%นะ
ก็มีการแก้ไขด้วยครับมีพี่ๆทีมงานช่วยกันแก้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าด้วยโครงเดิมนี่มาจากผมหมดเลย
อืม อืมอืม อืมแต่ทุกคนต้องเตรียมหูเคลือบทองคำเดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวช่วงท้ายๆเดี๋ยวเราจะให้กันอะร้องให้เราฟังสดๆเลยนะฮะเพราะว่ามีกีตาร์มาด้วย
ครับผม
<laughs> เอออ่ะพูดถึงกีตาร์หน่อยกีตาร์อันเนี้ยเราฝึกเองตั้งแต่เด็กเลยฮะ
ใช่ครับก็ถ้าเริ่มแรกเลยคือคุณแม่เป็นคนสอนครับ
อืม ฮะ
แต่ว่าคุณแม่ก็สอนตีคอร์ดตีอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
นี่คือเซอร์ไพรส์มาก <laughs> ทุกคนจะคิดว่าเออคุณพ่อหรืออะไรหรือเพื่อนหรืออะไรกันคืออ่ะคุณแม่เลย
ใช่คุณแม่ครับแล้วก็ ก็หัดเล่นมาเรื่อยๆจากเพื่อนจากอะไรเงี้ยจากวงดนตรีแล้วพอมาอยู่แกรมมี่ก็ได้มีโอกาสมีครูบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้เคยเรียนจริงจังเนาะก็ใช้การหัดเองแล้วก็ใช้การฟังอะไรเงี้ยครับใช้คืออย่างผมอะก็ไม่ใช่สายขยันแบบรู้ทฤษฎีมากพอรู้แต่ว่า
อืมอืมอืม
เราจะใช้เข้าใจมันแบบภาษามากกว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะใช้เวลานานแต่มันก็เป็นอิสระดี
อืม อื
<laughs> หมายถึงว่าไม่เบื่อกับมันอะไรเงี้ย
ม แต่ก็คือเล่นตลอดเวลาช่วงโควิดก็ยังเล่นยังฝึกตลอดเวลา
จริงๆช่วงที่หายไปก็หายไปเหมือนกันนะ
โอ
<laughs> ใช่ครับก็เป็นช่วงที่นิ่งๆแบบไม่ได้แตะอะไรเงี้ยแต่พอเรากลับมาเนี่ยมันก็ค่อยๆกลับมาเรื่อยๆร่างเก่ากลับมาขึ้น
้ อื
คือช่วงนั้นผมพอหายไปมันก็มีช่วงที่ไปคล้ายๆแบบปลีกวิเวกปฏิบัติธรรมนิดนึงอะไรเงี้ย
ม
<laughs> เออหมายถึงว่าแบบอยากให้ใจเรานิ่งขึ้นเพราะว่าเราผ่านอะไรมาเยอะเนาะ
ปฏิบัติธรรม อื
แบบมีความทรงจำมีอะไรเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เริ่มโอเคขึ้นก็กลับมาลุยกับด้านนี้ด้านความรู้สึกให้เต็มที่อะไรเงี้ยแต่ก่อนผมรู้สึกว่าผมอาจจะ
ม อื ม
sensitive ไป
อื
กับทุกเรื่องอะไรเงี้ยเพราะเราใช้งานศิลปะกับเรื่องพวกนี้เนาะ
ม อืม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 
แต่ตอนนี้เริ่มวางเป็นก็กลับมาลุยได้เต็มที่เหมือนกันถ้าเราวางได้เนาะ
เธอฉันเหมือนฟังแล้วฉันรู้สึกเหมือนฟังธรรมะด้วย <laughs> ชอบมากคือแบบคือเขาสมกับการเป็นไอดอลอะทุกคนคือมันไม่ใช่แค่การทำงานอะคือมีวิธีการแบบคิดเนาะ
อืมครับ
แบบชีวิตที่มันแบบว่าเติบโตขึ้นโอ้โห คอมเมนต์เยอะมาก ฝากผลงานดาโอ้มีค่ายมาดูด้วยนะค่ายนี้
<laughs> เอ๊ะพูดอะไรถูกผิดนะเนี่ย
<laughs> อ่ะมีคำถามนะครับคุณชมบอกว่าพี่กันตื่นเต้นไหมคะกับการเป็นศิลปินเต็มตัวครั้งแรกอ่า
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นคือมันไม่ได้ตื่นเต้นแบบ <laughs> แบบนี้นะมันแค่มีความกดดันแล้วกันแล้ว ก็ตื่นเต้นว่าแบบ คนฟังจะรู้สึกยังไงมากกว่าครับอืม
เอาคนฟังเออเนี่ยตัวแทนคนฟังเลยชอบมาก <laughs> ชอบเสียงแล้วก็เมโลดี้เพลงมันแบบมีความ dark จริงๆอ่ะเอออันนี้ มันมายังไงอะฮะอยากรู้ inspire
อ๋ออันนี้จะเฉลยความลับ
เอาเลยเอาเลย <laughs> ครั้งแรกเลยไหม
<laughs> ก็จริงๆแล้วอ่ะช่วงหลังๆเนี่ย ผมแต่งเพลงแล้วผมตันนะ ผมเบื่อ
อืม
ผมก็เลยแบบช่วงนั้นฟังเพลงเกาหลีเพลงญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมก็จะแบบ
อืม
คือฉันคือฉันคือมาดาทีอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยก็เป็นภาษามั่วๆไปก่อน
เออเออ
แบบแต่เอาเสียงที่รู้สึกว่าชอบอะไรเงี้ยเออแล้วก็เลยได้เป็นเมโลดี้เพลงนี้มาก่อนแล้วค่อยๆหาเนื้อที่มันใช่แต่ว่าระหว่างที่หาเนื้อที่มันใช่มันก็จะแบบ
อืม
รวมกันได้อะไรเงี้ย
โอ้เป็นความลับจริงด้วย <laughs> ใครจะไปคิด <laughs> คือมันเริ่มจากการฟังเพลงแบบดนตรีเกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหม
เออแบบเพราะเราไม่เข้าใจภาษาพูดเขาแต่ชอบภาษาเขาบางอย่างในการหางเสียงหรือการใช้ช่องเสียงบางอย่างอะไรเงี้ย
อืม อืมก็เลยได้กลายมาเป็นเพลง dark แต่ว่าเพลง dark อ่ะคือมันจะท่อนฮุกมันจะมีภาษาอังกฤษ
อังกฤษด้วยใช่
แล้วก็ภาษาไทยใช่ไหมฮะอันนี้คือ
ใช่
inspire มายังไงถึงเอามารวมกัน
ก็รู้สึกว่าอยากให้มัน คือด้วยความจริงๆเราก็ชอบเพลงภาษาอังกฤษด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยอยากจะลองผสมดูเพราะตอนนั้นที่แต่งมันไม่ได้
อืมอืม อืม
เอาจริงไม่ได้คิดถึงคนฟังเลย <laughs> เออเพราะตอนนั้นมันไม่ได้ทำงานเนี่ยมันแค่แต่งเฉยๆเนาะมันก็เลยแค่รู้สึกว่ามันน่าจะเท่ดีก็ชอบอะไรเงี้ยครับแต่พอเวอร์ชันเนี้ยมันก็มีการแก้แล้วว่าจะวางภาษาอังกฤษท่อนนี้ภาษาไทยสลับกันยังไงให้มันเข้ากับเพลงไทยด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ อืมอืม อื ม โอ้โหแล้วลงตัวมากชอบมากนะฮะมีคนถามมาว่าช่วยเล่าเรื่องราวใน MV เพลงพอดีเลยจะถามพอดีเลยเพราะว่า MV ก็ dark เหมือนกัน <laughs> คือ mood ภาพมันจะมีความหม่นๆถูกไหมฮะแล้วก็มีนางเอกนะฮะเป็น
ครับหมุนใช่
story อ่ะ story มันเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ story นะครับมันจะ เป็นเรื่องราวของ คู่รักนี่แหละที่อยู่ในบ้านเนาะ
อืม
คือมันไม่ได้เป็นเล่าขนาดนั้นว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างคือผมตั้งใจคุยกับผู้กำกับไว้ว่าอยากให้เน้นภาพกับ symbolic มากกว่าไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องให้ชัดเจนว่ามันแบบใครทำอะไรขนาดนั้นเนี่ย
อืม อืม
อยากให้มันเหมือนงานศิลปะในแง่ของมีการตีความ
อ่า
มันก็เลยเหมือนว่าเป็นคู่รักสองคนแล้วผ่าน ความรักเนี่ยผ่านช็อกโกแลต ในถ้วยในโหลเนี้ย
ถ้าใครได้ดูแล้วจะรู้สึกสงสัยเหมือนกับเราว่าเอ๊ะถือโถตลอดเวลา <laughs> โถนั้นคืออะไรเอ่ยอย่างไร
ครับ
symbolic นั้น
ก็คือช็อกโกแลตเนี่ยมันเหมือนความรักของคนสองคนนะครับจากที่มันเคยมีให้มันเต็ม วันหนึ่งมันก็ ละลายลงไม่เหมือนเดิมค่อยๆหมดไปเรื่อยๆเทลงเหมือนไม่เอาแล้วจนมันเหลือแต่ความว่างเปล่าก็คืนสิ่งนั้นให้กันกลับไปแยกทางกันอะไรเงี้ย
ลึกซึ้งมากคือไม่ใช่แค่มีเส้นเรื่องของ คู่นะฮะแต่คือมันเป็นแบบ symbolic ด้วยแทนความรักไปเลย
ใช่ฮะ
ไม่ได้ถ่ายทอดมาเป็นแบบอู้ MV แบบว่ามีเส้นเรื่องอะไรเงี้ยแต่คือถ้าใครได้สังเกตเนาะจะเห็นจริงๆมันจะเต็มตั้งแต่ตอนแรกเนาะแล้วก็ค่อยๆแบบละลายเทหายหายไป
ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็ถ้าสังเกตคือเสื้อผ้า
อ่า
อย่างผมก็ใส่ชุดดำเนาะแบบ dark dark อะไรเงี้ยแต่พอท้ายมันเริ่มสับกัน
อืม
จากผู้หญิงที่ใส่ชุดขาวอ่ะ
อ่า
มันค่อยๆสับกันหมายถึงว่าพอจากตอนเริ่มถึงจบมันไม่เหมือนกันมันสับเปลี่ยนกันเหมือน ถ้าอันนี้ผมตีความเองนะไม่รู้ว่าผู้กำกับคิดอะไร <laughs> แต่ผมตีความว่ามันก็เหมือนยินหยางครับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของธาตุของเวลาที่มันแบบจากสิ่งนี้ไปสิ่งนี้อะไรเงี้ย
อื ม อืมอืม
มันมีการแทนที่กันเสมออะไรเงี้ย
อืมโอ้โหลึกซึ้งเหมือนกันนะ แล้วเราได้มีส่วนร่วมในการแบบว่าคิด MV Story อะไรยังไงบ้าง
ก็ส่วนร่วมจริงๆผมก็แค่บอกเขาแล้วครับว่าผม คือจริงๆผมแต่งเพลงนี้มันมาจากเนื้อหาอะไรอะไรเงี้ยครับแล้วก็บีฟอย่างที่ว่าแหละก็คือผมแค่รู้สึกว่าไม่ได้อยากให้เป็นเรื่องราวเยอะแบบเหตุการณ์ไปทำงานนั่นนี่เกิดเหตุการณ์นี้อะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยอยากให้มัน
อืมอืม
ง่ายๆแต่มันสวย
อืมแล้วสวยจริง
ให้มันสวยสังเกตว่า อย่างพี่ผู้กำกับเขาเลือกช็อตแต่ละช็อตมันจะเหมือนภาพถ่าย
เออ
มันจะดู
ใช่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 
มันจะดูเป็นแบบมันดูมีการ compose มีทุกอย่างมันจะสวยงามมีชัดตื้นชัดลึกที่มันดูคือมันดูเหมือนภาพนิ่งอะครับ
เออเออเออ
ซึ่งก็ส่วนตัวเราก็เป็นคนชอบ cinematic เนาะชอบหนังอยู่แล้วมันก็จะมีไอเดียของนั้นเข้ามาอะไรเงี้ย
อื ม แล้วเหมือนเป็นครั้งแรกด้วยที่พี่เห็นกันขมวดคิ้ว <laughs> คือปกติเราจะเห็นกันแบบว่า
อ๋อ
สดใสใช่ไหม
ครับ
ใน MV นี่คือแบบเครียดมากยังไงบ้างลองเล่าให้ฟังหน่อยทำไมมันถึงเครียดได้ขนาดนั้น
ก็จริงๆผมอาจจะไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์เนาะ
<laughs> คือมันเป็นภาพใหม่มากๆเออเป็น inner ใหม่
คือคือ คือผมอ่ะก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าเป็นคนขมวดคิ้วขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็คือตอนถ่ายมันก็อันนี้ก็เล่าให้ฟังมันตลกตลกเนาะก็คือ
ๆเออ
เออพี่ว่ากันขมวดคิ้วน้อยลงเลย
อ๋อเหรอมีผู้กำกับบอก
เออพี่ว่ามันไม่ค่อย
เออ
work เพราะว่าเราขมวดคิ้วแล้วมันดูเศร้ามันดูเครียดเนาะอะไรเงี้ย
มันชัดมากมันชัดมากทุกคน
ใช่ก็คือผมอาจจะแบบเนี่ยมันเป็นหนังอะเนาะมันแบบไม่ได้ฉีดไม่ได้ตึงอะไรเงี้ยมันก็เลย คือตอนที่เราเล่นน่ะเราก็ไม่ได้คิดเยอะหรอกเราแค่ฟังบีฟเข้ามาอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เออแต่อันนี้มันก็เป็นศาสตร์ของ art เนาะในแง่ของการ balance ระหว่างความรู้สึกภายในกับภายนอกยังไงให้มันแบบโอเคอะไรเงี้ย
อื ม แล้วมีพรสวรรค์นะเขาแบบว่า <laughs> เขามี inner การแสดงเนาะทุกคนส่วนนางเอก MV เป็นใครอะฮะ
เป็นอากิโกะครับผม
เอ๊ะคุณนะคุณตาเหมือนกัน
รู้จักไหม ใช่
<laughs> เหมือนดีเจที่นี่เออเหมือนแฟนดีเจที่นี่
ใช่ ใช่
<laughs> ดีเจพัทอันนี้น้องคือชื่ออากิโกะ
ครับ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับการทำงานกับอากิโกะ
ก็คือ ผมรู้จักไอโกะส่วนตัวแต่ไม่ได้สนิทมาก แต่เคยเจอบ้างอะไรเงี้ยครับแต่แค่รู้สึกว่าใน
อืม
MV เนี้ยผมอยากเลือกคนที่ดูโตหน่อยคือหมายถึงว่าโตแต่ไม่ใช่โตเป็นจัดเลยนะยัง
อืม
ก็คือมีความสดใสมีความอะไรก็จริง แต่ก็มีความ strong
อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าอย่างอีโกะมันเขามี character นั้นอยู่ที่เขาจะดูเสียงเล็กๆญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วดูแต่จริงๆเขามีความ
อืม
strong มีความเป็นผู้ใหญ่อยู่อะไรเงี้ย
โอ้แต่ชัดนะเพราะว่าช็อตอันนั้นยังติดตาอยู่เลยช็อตยื่นโหลให้ <laughs> คือหมดเยื่อใยจริงๆคือแบบเอาแล้วก็คือทิ้งผู้ชายร้องไห้
เทโหลเลยเทโหลช็อกโกแลตเลย
เทเทเลยนะฮะแล้วถ้าใครอยากได้ดูแบบเต็มๆเนาะไปดู story มันมีอะไรอีกเยอะแยะมากๆที่เรา
คือผมชอบช็อตหนึ่งที่เขาเล่นก็คือช็อตที่เขาเปิดปิดไฟ
อ๋อเปิดปิดไฟในตรงที่นอน
อ่า
แล้วก็น้ำตาไหลออกมาอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเขาผู้กำกับเขาบีให้ร้องไห้แล้วก็แบบลุ้นอยู่เหมือนกัน เอ๊ะ
ยังไง
มันยากนะการที่จะร้องไห้โดยไม่ใช่ร้องฮือๆอะ
เออ
ร้องโดยแค่แบบ มันนั่นมากแล้วมันตายด้านแต่มันน้ำตาต้องไหลเนี่ยยาก
เออ
แต่เขาทำได้
โอ้โห
ก็แบบเออ แล้วมันเป็นช็อตที่เปิดปิดไฟในความหมายจริงๆก็คือเหมือนว่าแบบจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ
อ๋อลังเลปุ๊บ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 
เออจะพอไม่พอปิดหรือดับ
โอ้โห symbolic แบบ นี่ก็เหมือนหนังเลยเนาะเออ
อืม
อ่ะต้องไปแบบว่าขยี้ดูแต่ทีละช็อตเลย <laughs> เพราะทุกช็อตนั่นคือแฝงหมดเลยนะฮะแฝง symbolic ความหมายทีเนี้ยมาถึงช่วงเวลาที่เรารอคอยแล้ว <laughs> เราอยากฟังเสียงสดๆของ Gun Kunchanuj ฮะกับเพลงนี้
ได้ครับ
Dark เอามาสักจริงๆอยากให้เต็มเพลงแหละแต่ว่า <laughs> ไม่มีเวลา
เอาก็ถึงท่อนฮุกก็ได้ครับ
ท่อนฮุกก็ได้ฮะมา
ถึง อันนี้มีเวลาเท่าไหร่ครับ ประมาณ
มีเวลา ประมาณอ่ะ
อ่า
ฮุกหนึ่ง ฮุกหนึ่ง
งั้นผมเล่นตั้งแต่ verse ถึงฮุกแล้วกันนะได้ครับ
ได้เลยครับ
ก็พอเป็นอะคูสติกก็จะอีก feel นึงเนาะ
เอออีก mood หนึ่ง เธอแต่เศร้าเนาะ
ฉันเข้าใจว่าฝันของเธอมันต่างกับฉัน ทางที่เราเลือกเดินนั้นมันต่างกัน เธอต้องการภาพนั้น ฉันต้องการเพียงอยู่ตรงนี้ เธอต้องการคนแสนดี แต่ฉันไม่ใจดี ฉันรู้ดีถ้าเรานั้นไปต่อคงไม่ไหว เพราะฉันทำตามใจไม่ฟังใคร จะมองถึงวันพรุ่งนี้ ฉันมีเพียงแค่วันนี้ อยากทำให้เธอน่าคนดี แต่ฉันหลอกตัวเองไม่ไหว Please leave me here ปล่อยฉันไว้ตรงนี้ Please leave me in the dark ปล่อยฉันไว้เพียงลำพัง Please leave me here อให้มันจบตรงนี้ให้เธอ ไปถึงฝันที่เธออยากไป
อ่ะเนี่ย อ่ะดูเลยสูงเลยครับ เขาเสียงดีมาก เสียงดีมากแล้วคือแค่คำแรกขึ้นมาเสียงเขาจะทุ้มๆอ่ะมันต่างจากแบบใบหน้าเขามา <laughs> คือเป๊ะมากคือไอเพลงนี้มันประสบการณ์ตรงจริงๆไหม อย่างไรถึงได้ถ่ายทอดมันออกมาได้ dark ขนาดนี้
คือถ้าประสบการณ์ตรงมันคือผมก็เคยผิดหวังในความรักเนาะ
อืม
เวลาเราผิดหวังเราก็อาจจะโทษเขาหรือโทษตัวเองหรืออะไรเงี้ย
อืม
แต่พอถึงจุดที่เราจะต้องเข้าใจจริงๆแล้วยอมปล่อยมันเนี่ย
อืม
เราเพิ่งรู้ว่าเออจริงๆแล้วคนเรามันเกิดมามีชีวิตเดียวอ่ะไม่รู้ชาติหน้ามีไหมแต่ว่าชีวิตเราที่เป็นชื่อเนี้ย
อืม
ความทรงจำเนี่ยมีแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นทุกคนควรจะมีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตของตัวเองได้อะ
อืมอืม
เราไม่ควรรั้งใครหรือว่าโกรธใครด้วยเรื่องแบบเนี้ย
โอ้โห
ผมก็เลยรู้สึกว่าผมเขียนเพลงนี้มาด้วยความรู้สึกแบบนั้นนะครับ
โอ้เชื่อเลยว่าถ่ายทอดดีมากฮะเสียงทุ้มแบบโอ้โหดำดิ่ง <laughs> ใครอยากฟังเพลง Dark นะฮะก็คือแบบว่าไปชม MV ด้วยเนาะตอนนี้ปล่อยในช่อง Wish นะฮะ
ใช่
อยากให้กันฝากหน่อยครับเพลงนี้กับ MV
ก็จริงๆเพลงนี้นะครับในทุกช่องทางสตรีมมิ่งก็ฟังได้หมดแล้วครับแล้วก็
อืม
MV ก็ไปดูได้ที่ YouTube Wish Entertainment ครับผม
อืมโอเค
ครับ
แล้วมีโซเชียลช่องทางตัวเองไหมฮะแบบว่าอยากไปฟังเสียงน้อง
ก็ หลักๆผมก็เล่น IG ครับ Gun Kunchanuj ครับ KUNCHANUJ ครับก็ช่วงนี้ก็พยายามจะเล่นโซเชียลอื่นๆก็ค่อยๆก็ใจเย็นกับผมนะ
อื ม
<laughs> ยังตามไม่ค่อยทันอยู่เหมือนกันก็หัดเล่นอยู่อะไรเงี้ย
กำลังจะเอ่ยปากว่า ร้องเพลงเยอะๆ <laughs> อยากฟังมากนะฮะตอนนี้ขอบคุณน้อง
ครับ
Gun Kunchanuj มากเลยที่มาเยี่ยมชาว Mellow POP ซิงเกิลต่อไปมาอีกนะฮะ
ครับก็มาแน่นอนครับ
มาแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราจะส่งเข้าเพลงนี้ให้ทุกคนไปฟังเลยอีกเวอร์ชั่นแบบ original เลยนะฮะกับเพลง Dark จากน้อง Gun Kunchanuj ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะไปค่ะ
ครับขอบคุณครับ